ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ มาดูวิธีนะครับ ประกอบตะขอเกี่ยวกุ้งสดนะ ตกปลากระพง ปลาทะเลปลาเก๋าได้หมดนะครับ สปริง มันจะมีสองด้านนะ ด้านเราจะใส่ด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นห่วง และด้านด้านนี้ด้านที่เป็นเกี่ยวหลังกุ้ง หงายขึ้นนะครับ แล้วก็สอดตะขอลงไปนะ สอดปลายลงไปอย่างนี้นะครับ ให้มันปีนเอ่อเงี่ยงนะ ค่อยๆหมุนนะ หมุนเรื่อยๆนะครับ จนมันพ้นเงี่ยงนะครับ พอพ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอย่างนี้ มาติดที่เงี่ยงหลัง ติดเงี่ยงหลังแล้วก็ เอามือนี้นี่ครับ หมุนตัวนี้ สี่รอบ โอเคนะครับเนี่ยครับก็จะติดอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ ยางนะครับ คล้องเข้าไปนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ